อ่ะสวัสดีครับ พี่ปั้นคนเดิมนะครับ กับเข้าใจน้อง podcast อันนี้น่าจะเป็นตอน สิบสี่ แล้วเนาะ อ่าอยากจะบอกว่าวันนี้จะมาในธีมใหม่เนาะปกติจะเป็นแบบให้กำลังใจเป็นเหมือนชวนคุยเรื่องทั่วไป แต่ว่าเห็นได้ว่า อี พี เนี้ยลงตอนวันใกล้ๆสอบ ก็เลยอยากจะมาเล่าแบบจุดพลาดแล้วกัน อันนี้ฟังเพลินๆนะลูก จะจดไม่จดไม่เป็นไรฟังเพลินๆก่อนนอนอะไรเงี้ย แล้วก็มานั่งเช็คว่า เออมันมีจุดไหนที่ เด็กส่วนใหญ่เขาผิดกันเออมีคนจำนวนมากผิดจุดพวกนี้จะได้ไม่ได้เสียคะแนนในห้องสอบเนาะมาลุยเลยเริ่ม อันแรกก็คือจำนวนจริงเนี่ย ในรูทห้ามติดลบนะคือถ้าเกิดปกติในรูทติดลบเนี่ยมันต้องเป็นจำนวนเชิงซ้อนจริงไหม เอออย่าลืมนะลูกในรูทห้ามติดลบเช่นสมมติน้องได้คำตอบออกมาแบบ คือคือสมมติมันมีรูท x ลบห้าสมมตินะแล้วน้องได้คำตอบมา x เป็นเจ็ดกับเป็นสองเงี้ย เราถามผลบวกคำตอบเด็กส่วนใหญ่ก็เจ็ดบวกสองได้เก้าจบเย่แต่อย่าลืมรูท x ลบห้าเนี่ย x มันต้องมากกว่าเท่ากับห้า เพราะฉะนั้นไอ้ที่เจ็ดกับสองเนี่ยสองใช้ไม่ได้ใช้ได้แค่เจ็ดตัวเดียวนะลูก เวลาตอบก็ต้องตอบแค่เจ็ดนะ อะไรประมาณนี้เป็นจุดผิดยอดฮิตของคนนับล้าน <laughs> นับล้านจริงๆผิดกันเยอะมากชอบลืมแม้กระทั่งพี่เองยังเคยเลยเนาะ แล้วก็ ตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์คือไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่มันหารด้วยศูนย์ไม่ได้ถ้าเป็นจำนวนจริงนะไม่เกี่ยวกับพวกแบบบทแคลที่แบบลิมิต x เข้าใกล้ตัวนั้นตัวนี้คือมันเข้าใกล้มันไม่ใช่เลขนั้นเนาะ ซึ่งส่วนใหญ่จุดที่พลาดกันนะเช่นแบบเจอหนึ่งส่วน x ลบสามอย่างเงี้ยหนึ่งส่วน x ลบสามเราก็จะตอบแบบ x เป็นสามไปด้วยซึ่งจริงมันไม่ได้ x ลบสามเงี้ยสาม สามลบสามมาได้ศูนย์เนี่ยมันใช้ไม่ได้เนาะมันจะผิดประเภทแบบพวก จงหาว่ามีจำนวนเต็มกี่ตัวที่เป็นคำตอบอะไรเงี้ยหนูก็จะนับตัวส่วนที่เป็นศูนย์ไปด้วยเนาะ แล้วก็ ข้อต่อมาก็คือหลังล็อกต้องมากกว่า ศูนย์เป็นศูนย์ไม่ได้ด้วยติดลบไม่ได้นะครับหลังล็อกนะหมายถึงล็อกนะ หลังล็อกห้ามติดลบนะครับโอเคไหมเช่นแบบมาล็อกลบห้าฐานสองยังไม่ได้นะหรือสมมติเลขหลังล็อกเป็นแบบล็อก x ฐานสองเนี่ย x ติดลบไม่ได้เลยในทางกลับกันลูกฐานล็อกก็เช่นกันฐานล็อกต้องมากกว่าศูนย์ด้วยห้ามติดลบ และเพิ่มเติมคือฐานต้องไม่เท่ากับหนึ่งด้วยต้องไม่เท่ากับหนึ่งด้วยนะ เช่นแบบคนถามพี่ปั้นทำไมอ่ะทำไมฐานหนึ่งไม่ได้หรออ่ะยกตัวอย่าง ล็อกสองฐานหนึ่งเนี่ยได้เท่าไหร่ ล็อกเนี่ยปกติมันคือฐานยกกำลังอะไรได้หลังล็อกจริงไหม หนึ่งยกกำลังอะไรได้สองมีไหมโอ้โหหาสิหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งคูณอีกหนึ่งก็หนึ่งคูณอีกหนึ่งก็หนึ่งคูณอีกกี่หนึ่งมันก็หนึ่งอยู่ดีมันไม่มีวันเป็นสองลูกเพราะฉะนั้นฐานล็อกก็เลยต้องห้ามเป็นหนึ่งลูกเมมนะ หลังล็อกต้องเป็นบวกฐานล็อกก็ต้องบวกและห้ามเป็นหนึ่งโอเคนะ <coughs> แล้วก็จำนวนจริงกำลังสองเนี่ยนะไม่นับเชิงซ้อนนะกำลังสองยังไงคำตอบต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์อยู่แล้วสมมติน้องไปเจอ x ลบห้ากำลังสองเงี้ย ยังไงมันก็ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ลูกไม่มีทางติดลบนะมันจะใช้ในพวกแบบหาโดเมนเรนจ์เช็คคำตอบอะไรก็แล้วแต่หรืออย่างเช่นสมมติเราไปเจอแบบ x ลบสองหรือ x กำลังสองก็ได้อะ x กำลังสองเท่ากับ x ลบสามสมมตินะ แปลว่า x เนี่ยต่ำกว่าสามไม่ได้เลยนะ ถูกไหมเพราะว่า ถ้า x กำลังสองเท่ากับ x ลบสาม x ลบสามยังไงก็ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ไปด้วยอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็เวลาเจออสมการ คือเวลาจะกำลังสองเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะลูกหรือเขียนเงื่อนไขดักเอาไว้ก็คือควรจะต้องเป็นมากกว่าเท่ากับศูนย์ทั้งคู่เพราะไม่งั้นคำตอบมันอาจจะผิดพลาดเนาะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราก็สามารถกำลังสองได้แต่ว่าเช็คดีๆอ่ะคือถ้ามันมีตัวหนึ่งลบมีตัวหนึ่งบวกเนี่ยอาจจะมีโอกาสผิดได้เช่นสมมติ เราไปเจออย่างกำลังสองเนี่ยสมมติสอง มากกว่าลบหนึ่งกำลังสองมันก็เป็นสี่มากกว่าหนึ่งก็ยังถูก แต่ถ้าเกิดเป็นสองมากกว่าลบสามซึ่งสองมากกว่าลบสามจริงไหมก็จริงนะแต่พอกำลังสองสองข้างมันจะกลายเป็นสี่มากกว่าเก้าซึ่งมันผิดไงเพราะฉะนั้นเวลากำลังสองพวกอาสมการก็เช็คดีๆลูกว่ามันเป็นบวกหรือเปล่าเนาะกันพลาดกันพลาด แล้วก็อันนี้ขอไม่ได้เรียงบทเนาะข้ามไปข้ามมาลูกข้อต่อมาก็คือ diff ก้อนอย่าลืมต้องคูณ diff ไส้ด้วยนะจ๊ะ diff ก้อนอย่าลืมคูณ diff ไส้นะจ๊ะโอเคไหม คือเวลาแบบคำถามยอดฮิตคือพี่ปั้นแล้วเมื่อไหร่ต้อง diff ไส้อะ คือจริงทุกตัว diff ไส้หมดเว้ยแต่สมมติแบบ x กำลังสามงี้นะ x กำลังสามใช่ไหมเวลา diff ก็จะเป็นสามคูณ x กำลังสองซึ่ง x เวลา diff ไส้ก็คือ diff ตัว x นี่แหละที่มันอยู่ใต้เลขยกกำลังเนาะ x มัน diff ก็เหลือหนึ่งมันก็เหมือนคูณหนึ่งซึ่งคูณหนึ่งก็เหมือนไม่คูณจริงไหมมันก็คือค่าเท่ากันประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตาม diff ไส้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบพวกเลขยกกำลังที่มันครอบบนหลายตัวเช่นวงเล็บเปิด สอง เอ็กซ์ บวกเจ็ดยกกำลังสี่อย่างเงี้ยเวลาเรา diff นะก็ต้องตบสี่ออกมาเนาะแล้วก็ลดดีกรีเหลือสามแล้วเจ้า สอง เอ็กซ์ บวกเจ็ดตรงเนี้ย ต้องคูณด้วย diff ไส้ด้วย สอง เอ็กซ์ บวกเจ็ดมันไม่ใช่แค่ x นะลูกเวลา diff มันจะเหลือสองเนาะก็ต้องคูณสองข้างหลังด้วยนะจ๊ะ ต่อมาเซตจะไม่นับตัวซ้ำนะ อย่างเช่นบอกว่าเราได้คำตอบออกมาจงหาเซตคำตอบสมมุติเราได้ x เป็นแบบอ่าสาม สาม สี่ สี่อย่างเงี้ย เราจะนับแค่ว่าเป็นสามกับสี่นะลูกเราจะไม่มานั่งนับซ้ำกันนะลูกตัวเดียวกันมันค่าเท่ากันเนาะโอเคไหมอย่างเช่นแบบเราได้มาแบบหนึ่ง หนึ่ง สามอย่างเงี้ยจริงๆก็ถือว่ามีแค่หนึ่งกับสามนะฮะโอเคไหม มันไม่นับตัวซ้ำนะเพราะว่าตัวที่ซ้ำกันถือว่าแบบมันรวบเป็นตัวเดียวได้เลยมันเหมือนกันอ่า แล้วก็ standard deviation หรือ เอส ดี หรือจะเรียกว่า sigma ก็ได้นะฮะถ้าเกิดว่าเป็นของประชากรเนาะตัวอย่างจะเรียก S เนาะ ถ้าเป็นกลุ่มตัวอย่างนะโจทย์จะเขียนชัดเจนเลยว่าสุ่มตัวอย่างมาชุดหนึ่งอะไรเงี้ยมันจะต้องหารด้วย n ลบหนึ่งหรือถ้าเกิดข้อมูลในโจทย์อย่างนี้นะยกตัวอย่างเช่นแบบถ้าในโจทย์เขียนแบบพวกมีพวก x bar มีพวก s อย่างเงี้ยแปลว่าเป็นตัวอย่าง อันนี้รู้เลยนะเป็นตัวอย่างเลย เวลาหาสูตรส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานต้องหารด้วย n ลบหนึ่งแต่ถ้าเกิดเป็นประชากรมันจะใช้ x bar ว่าเป็นมิวเนาะค่าเฉลี่ยเลขคณิตจะใช้มิวแล้วก็ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานจะใช้ซิกมาเป็นตัวคล้ายๆเลขหกโดนตบหัวประมาณนี้นะ และข้อต่อมาข้อสิบนะครับก็คือพื้นที่ใต้โค้งมาตรฐานอาจจะลืมพูดเลขข้อไปหลายอันไม่เป็นไรเนาะเอาเป็นว่าน้องจดๆไปเลยกันเนาะ พื้นที่ใต้โค้งหลักสูตรเดิมเนี่ยปกติที่เราเรียนกันมาตลอดข้อสอบเก่าเปิดไปกี่ข้อกี่ชุดก็จะเห็นแบบนี้ก็คือค่า z เนี่ยนะในตารางจะวัดพื้นที่จากตรงกลางหรือค่าเฉลี่ยนั่นเองสมมติ z เป็นหนึ่งกับลบหนึ่งเนี่ยพื้นที่เท่ากันเลยแค่นับจากตรงกลางไปซ้ายกับตรงกลางไปขวากันนั่นเอง z เป็นบวกวิ่งไปทางขวา z เป็นลบวิ่งไปทางซ้าย หลักสูตรเก่าหลักสูตรใหม่ค่า z คือเรียกว่า แต่ละค่าเนี่ยอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยแต่ว่าวิธีการนับพื้นที่จะต่างกันนิดนึงมันจะนับจากซ้ายสุดของตารางลูกคือซ้ายสุดของกราฟพูดผิด ซ้ายสุดของกราฟหรือว่าง่ายๆเนี่ยมันจะมีความหมายเหมือนเปอร์เซนต์ไทเลยอย่างเช่นสมมติ z เป็นหนึ่งถ้าเป็นหลักสูตรเก่าไปเปิดตารางดูจะเห็นว่ามันเป็น ศูนย์จุดสามสี่หนึ่งสาม เพราะมันนับจากค่าเฉลี่ยไปทางขวาเนาะมันจะได้ ศูนย์จุดสามสี่หนึ่งสาม แต่พอเป็นหลักสูตรใหม่มันจะวิ่งจากซ้ายสุดเลยซึ่งซ้ายสุดมันก็คือแบบตั้งแต่ ลบ infinity อย่างนี้เลยนึกออกปะ ไปจนถึงค่า z เป็นหนึ่งจะได้ ศูนย์จุดแปดสี่หนึ่งสาม จะต้องบวก ศูนย์จุดห้า จะต้องบวก ศูนย์จุดห้า ที่มันอยู่ข้างซ้ายไปด้วยนะครับโอเคไหมนี่คือจุดที่มันเปลี่ยนไปนะโอเคไหมระวังการอ่านนะลูกแต่มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันขนาดนั้นหรอกคือแค่เปลี่ยนวิธีการอ่านนิดเดียวแค่นั้นเองจูนเพิ่มอีกนิดนึงนะได้แล้ว ต่อมาสิบเอ็ดนะครับเวลาทำบท expo log สิ่งที่เราจะทำบ่อยมากคือเราจะแทนตัวแปลกๆเป็น a เช่นแบบเจอสองกำลัง x เยอะๆเนี่ยเปลี่ยนสองกำลัง x เป็น a เจอสี่กำลัง x ก็เปลี่ยนสี่กำลัง x เป็น a กำลังสองอะไรว่าไปเนาะ สุดท้ายเวลาเราแก้มาเสร็จเนี่ยเราจะได้ a ออกมาค่าค่าหนึ่งเช่นได้ a เป็นสามสิบสองเนี่ยอย่าเพิ่งรีบตอบ เด็กจะพลาดกันเยอะเลยนะคือเด็กจะพลาดกันเยอะได้ a ปุ๊บรีบตอบเลยปึ้งเรียบร้อยจบเลยนะลูกคือข้อนี้สมมติได้ a เป็นสามสิบสองแล้ว a เป็นสองกำลัง x ต้องตอบ x เป็นห้านะเพราะมันคือสองกำลัง x เท่ากับสามสิบสองมันคือสองกำลังห้านั่นเองหลายคนได้ a ตอบเลยเครื่องมันแรงจบเลยนะฮะ และสิบสองอีกประเภทหนึ่งคือ ทำล็อกมาเอ้ยจำได้พี่ปั้นสอนหลังล็อกห้ามติดลบฐานล็อกห้ามติดลบแล้วพอได้คำตอบล็อกเป็นติดลบดันตัดทิ้งก็มี คือจะบอกว่าคำตอบของล็อกสามารถติดลบได้นะ คือตัวล็อกก็ติดลบได้เช่นสมมติเราไปเจอล็อก สองฐานหนึ่งส่วนแปด เอ้ยแล้วไอ้พูดผิดล็อกหนึ่งส่วนแปดฐานสองเงี้ย มันจะได้ลบสามนะเพราะว่าสองกำลังลบสามได้หนึ่งส่วนแปดจริงไหมเออเพราะฉะนั้นต้องระวังเด้อมันสามารถติดลบได้นะครับ โอเคนะสิบสามเนี่ยก็คือ root สี่ได้สองใช่แล้วคือ root เนี่ยถอดออกมาไม่มีติดลบนะลูกคำตอบของ root เป็นบวกเสมอ root อะไรก็แล้วแต่ข้างใน root ห้ามลบและถอด root มาก็ต้องห้ามลบด้วยเป็นบวกนะแต่ถ้า x กำลังสองเท่ากับสี่เนี่ยจะได้ x เป็นสองกับลบสองที่เจอบ่อยคือรู้ว่า เด็กหลายคนเข้าใจว่า root สี่ออกมาถอดได้ทั้งสองและลบสองไม่ใช่นะ root สี่คือสองนะลูกแต่ถ้า x กำลังสองเป็นสี่ x จะเป็นสองก็ได้ลบสองก็ได้เพราะสองคูณกันสองครั้งก็เป็นสี่ลบสองคูณกันสองครั้งก็เป็นสี่ และก็ข้อสิบสี่อ่ะสมการนะห้ามซี้ซั้วคูณตัวแปรเข้าไปแบบคูณด้วย x ตลอดทั้งสองข้างหารด้วย x ตลอดทั้งสองข้างคือห้ามคูณห้ามหารห้ามซี้ซั้วคูณไขว้ถ้าเป็นอสมการนะ คือย้ายข้างตัวแปรย้ายไปบวกไปลบได้แต่อย่าย้ายข้างไปคูณโอเคไหมเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมันต่ออีกข้อหนึ่งคือข้อสิบห้าคืออสมการเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดคูณหรือหารด้วยเลขลบอสมการต้องกลับเครื่องหมายเช่นสามมากกว่าหนึ่งถ้าพี่คูณสองก็เป็นหกมากกว่าสองก็ไม่ผิดอะไรถูกไหมแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามสามมากกว่าหนึ่งถ้าพี่คูณลบหนึ่งมันจะกลายเป็นลบสามน้อยกว่าลบหนึ่งจริงไหมมันจะกลับข้างเลยเพราะฉะนั้นคือ มันแบบทุกครั้งที่เวลาเราคูณอะไรก็แล้วแต่ต้องเช็คดีๆเป็นลบเป็นบวกถ้าเป็นตัวแปรเราไม่รู้เป็นลบเป็นบวกจริงไหมการคูณ x ตลอดทั้งสมการเฮ้ย x เป็นบวกเป็นลบก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นคือเราไม่ confirm ว่ามันเป็นตัวอะไรดังนั้นอย่าซี้ซั้วคูณ ห้ามตัดข้างตัวแบบคนละคนละข้างกันเหมือนกันสมมติเจอ x กับ x เราตัด x ทั้งสองข้างอย่างงี้ก็ไม่ได้ถ้าเป็นอสมการนะโอเคไหมจริงๆเป็นสมการก็ไม่ควรซี้ซั้วตัดนะดีที่สุดก็คือย้ายข้างมาไว้ข้างเดียวกันย้ายมาบวกมาลบธรรมดาแล้วก็ แยก factor ว่าไปเนาะโอเคไหม ต่อมาข้อสิบหกนะฮะตัวข้างในค่าสัมบูรณ์ ถ้าเป็นลบต้องปลดแบบจิ้มลบ โอเคไหมหลายคนจะสับสนถ้ามันเป็นบวกอยู่แล้วก็ปล่อยมาเลยเช่นแบบ f เจ็ดเป็นเจ็ด f แปดเป็นแปด f ห้าเป็นห้าแต่ถ้าเกิดข้างในเป็นลบเช่น f ลบสองต้องจิ้มลบหนึ่งทีให้เป็นเป็นบวกสองนะ คำว่าจิ้มลบก็คือคูณด้วยลบหนึ่งเข้าไปเพื่อแปลงสมการเนาะกลับเครื่องหมายโอเคปะแปลงลบเป็นบวกแปลงบวกเป็นลบว่าไปนะแล้วก็เวลาเจอโจทย์ค่าสัมบูรณ์นะลูกหนูทำทั้งค่าสัมบูรณ์ไม่ได้เนาะยังไงก็ต้องปลดก่อน แบบจำนวนจริง cal expo log อะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือ สุดท้ายมันต้องปลดอะเออเนาะยังไงก็ต้องปลดแบบว่ามันมันแก้เลยไม่ได้อย่าง diff อย่างเงี้ยก็มีน้องถามพี่ปั้น diff ทั้งค่าสัมบูรณ์ได้ไหมมันไม่ได้อะมันต้องปลดก่อนลูกว่ามันอยู่ช่วงไหนเนาะถ้าเกิดข้างในเป็นบวกปลดมาท่าเดิมถ้าข้างในเป็นลบจิ้มลบนะจ๊ะ และโลปิตานที่เจอบ่อยก็คือโลปิตานเนี่ยนะเด็กจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยพี่ปั้นเวลาเจอหารกัน diff อย่างนี้เลยได้ไหม diff เหมือนโลปิตาเลยเศษกับส่วนแยกกันไม่ได้นะ โลปิตาเนี่ย diff เศษ diff ส่วนแยกกันมันจะทำได้เฉพาะแค่ตอนที่เป็นแทนลิมิตแล้วได้ศูนย์ส่วนศูนย์จริงๆโจทย์ไม่ได้ให้ diff ด้วยแต่เราแทนลิมิตเข้าไปแล้วมันได้ศูนย์ส่วนศูนย์พอดีนะประมาณนี้เนาะส่วนหารกันก็ diff แบบ diff ผลหารปกตินะลูกโอเคนะเออจริงๆ diff หารแยกกันเนี่ยไม่มีมันทำได้เฉพาะแค่ตอนแทนลิมิตแล้วได้ศูนย์ส่วนศูนย์เท่านั้นเด็กชอบสับสนว่าพี่ปั้นเมื่อไหร่จะโลปิตาแล้วเมื่อไหร่จะ diff ผลหารแล้วลูกถ้ามันหารกันอยู่แล้วโจทย์ให้ diff ก็ต้อง diff ผลหารลูกโลปิตานใช้ได้แค่ตอนศูนย์ส่วนศูนย์ซึ่งโจทย์ไม่ได้ให้ diff นะครับ และต่อมาเวลา integrate ที่เป็นไม่จำกัดเขตนะไม่จำกัดเขตก็คือ integrate ธรรมดาทั่วไปที่แบบตรงข้ามกับ diff เนาะอย่าลืมบวก c ด้วยก็คืออย่าลืมบวกค่าคงตัวด้วยนะ โอเคไหมเพราะว่าเราไม่รู้ว่าค่าคงตัวมันคือเท่าไหร่ไงเด็กชอบลืมบวก c กันนะพอลืมบวก c นี่จบเลยนะอย่างเช่น x กำลังสาม integrate ก็เป็น x กำลังสี่ส่วนสี่อย่าลืมบวก c ด้วยนะจ๊ะโอเคไหมแต่ถ้าเกิดว่า integrate แบบว่า จำกัดเขตแบบมีศูนย์ถึงสอง สามถึงสี่เงี้ยไม่ต้องบวก c ก็ได้จริงๆ integrate มันบวก c ตลอดนะแต่ว่าแค่ว่าถ้าเกิดจำกัดเขตมันจะ ลบกันแล้ว c มันก็จะหายไปเลยเนาะ ต่อมา integrate จำกัดเขตนี่นะถ้าเกิดว่ามองในรูปของพื้นที่เนาะอย่าง integrate จำกัดเขตมันคือการหาพื้นที่ระหว่างกราฟนั้นกับแกน x จริงไหม ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามได้พื้นที่ส่วนไหนติดลบอ่าแปลว่าพื้นที่ส่วนนั้นเนี่ยอยู่ใต้แกน x นะลูกโอเคไหมหรือบางทีถ้า integrate ทั้งแผงมาเลยแล้วมันได้ติดลบแปลว่าพื้นที่ใต้แกน x มันเยอะกว่าแกนเขาเรียกว่าพื้นที่ใต้แกน x มันเยอะกว่าเหนือแกน x โอเคไหมหรือว่าง่ายๆคือแบบมันมันเป็นพื้นที่ที่มันอยู่ใต้แกน x อะถ้ามันติดลบอะว่าง่ายๆถ้าแบ่งส่วนเรียบร้อยแล้วนะโอเคไหม และต่อมา คือถ้าเกิด integrate จำกัดเขตแล้วโจทย์เขียนว่าให้หาพื้นที่ปิดล้อม ต้องแยกคิดตามจุดตัดแกน x ด้วย ถ้าเป็นทั่วไปเนี่ยสมมติ integrate แบบโจทย์ไม่ได้บอกว่าจำกัดเขตแต่ไม่ได้บอกเรื่องพื้นที่นะน้องก็ integrate ตามปกติได้บวกก็บวกได้ลบก็ลบแต่ถ้าเกิดว่าโจทย์ต้องการแบบจงหาพื้นที่ปิดล้อมคือเข้าใจป่ะพื้นที่มันไม่มีวันติดลบ เราจะต้องหาจุดตัดแกน x ด้วยนะถ้ามีจุดตัดแกน x ต้องแยกส่วนต้องแยกส่วนคิดนะสมมุติว่ามันสมมติเราจะ integrate ศูนย์ถึงห้าสมมตินะแล้วเราไปเจอจุดตัดแกน x ที่ x เป็นสอง กรุณาแยกเลยให้ integrate ศูนย์ถึงสองรอบนึงและ integrate สองถึงห้าอีกรอบนึงแปลว่ามันอาจจะต้องใช้คำนี้นะมันอาจจะมีบางส่วนที่เป็นพื้นที่ติดลบบางส่วนอาจจะไปอยู่ใต้แกน x นึกออกไหม เพราะถ้าเกิดจำกัดเขตแล้วโจทย์บอกว่าจงหาพื้นที่ปิดล้อมถ้าเกิดพื้นที่ปิดล้อมคือพื้นที่มันติดลบไม่ได้ไง สมมติเราได้ศูนย์ถึงสอง integrate ออกมาได้สิบแล้วก็สองถึงห้า integrate ออกมาลบสองเงี้ย เราต้องแปลงลบสองเป็นบวกนะจ๊ะเพราะพื้นที่มันติดลบไม่ได้นะโอเคไหมหรือว่าหลังถ้าเกิดว่าเรามั่นใจว่ากราฟไหนมันอยู่ใต้แกน x แน่ๆแล้วมันให้พื้นที่มาอย่างเงี้ยเวลา integrate มันจะติดลบทันทีเนาะเออแล้วก็พวกค่ามัธยฐานเปอร์เซนไทล์ควอไทล์ลูกสูตรในการหาตำแหน่งจะเป็น n บวกหนึ่งนะ เด็กหลายคนชอบลืมใส่เป็น n เฉยๆเนาะโอเคไหมจะบวกหนึ่งเสมอนะลูกเดี๋ยวก็จะมีคนเถียงพี่อีกพี่ปั้นแล้วถ้าเกิดว่าเป็นการหามัธยฐานแบบตารางความถี่ล่ะตารางแจกแจงความถี่ที่มันเป็นแบบหนึ่งถึงสิบอะไรเงี้ยมันใช้ n เฉยๆไม่ใช่หรอพอดีหลักสูตรใหม่เนี่ยไม่ออกแล้วนะเพราะฉะนั้นก็เมมไปเลยมันบวกหนึ่งหมดอะเนาะโอเคไหม และยี่สิบสามจากข้อก่อนหน้านะครับ คือต้องหาด้วยว่า ตำแหน่งที่ xx เนี่ยคือตัวอะไรสมมุติเราได้มัธยฐานมาว่า ตัวที่สมมติมีทั้งหมดยี่สิบห้าตัวยี่สิบห้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกส่วนสองได้สิบสาม สิบสามเนี่ยไม่ใช่ตอบเลยนะลูก จุดพลาดคือเด็กบางทีแม่งได้ตัวมาตอบเลยใจเย็นต้องหาก่อนว่าตัวนั้นเนี่ยคือเลขอะไรนะลูกตัวที่สิบสามคือเลขอะไรเนาะไปเรียงกันก่อนอะไรอย่างงี้เนาะโอเคแล้วถ้าได้เป็นทศนิยมก็จะมีสูตรทำว่าไปตามที่เคยติวกันมานะครับระวังนะอย่าเพิ่งได้แล้วตอบเลยแค่นั้นเอง แล้วก็ช่วงจำนวนเนี่ยเวลาเขียนนะลูก ต้องทำให้สัมประสิทธิ์ตัวหน้าสุดเป็นบวกนะสัมประสิทธิ์คือหน้าตัวแปรนะลูก สมมุติแบบ x ลบสามคูณลบ x บวกห้าอย่างนี้ไม่เอานะลูกช่วยทำให้เป็น x ลบสามคูณ x ลบห้าสวยๆนะลูกคูณลบหนึ่งตลอดทั้งสมการอะไรอย่างนี้ก็ได้เพราะเวลาเขียนช่วงคำตอบเนี่ยมันจะได้ใส่เป็นบวกลบบวกไล่จากขวามาซ้ายเนาะ โอเคไหมเช่นแบบ x ลบสองคูณ x ลบสี่มากกว่าศูนย์เงี้ยเราก็จะได้สองกับสี่เป็นจุดวิกฤตแล้วก็ปักสองปักสี่บนเส้นจำนวนแล้วก็ใส่บวกลบบวกเนาะ แต่ในทางกลับกันเนี่ยถ้าเกิดว่าสัมประสิทธิ์ตัวหน้าสุดเป็นลบถามว่าทำได้ไหมทำได้ก็เปลี่ยนจากขวาสุดเนี่ยเดิมเป็นบวกลบบวกว่าไปใช่ไหมเปลี่ยนเป็นลบบวกลบก็คือขึ้นต้นด้วยลบก่อนนะครับ และยี่สิบห้าที่เด็กชอบโดนกันก็คือคุณสมบัติสลับที่การคูณของเมทริกซ์เนี่ยไม่มีนะเว้ยมันสลับที่กันไม่ได้นะ เอ บี ไม่ได้เท่ากับ บี เอ นะบางเลขก็มีโอกาสเท่ากันแต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกเลขลูกมันไม่มีคุณสมบัติสลับที่แล้วคูณข้ามหัวกันไม่ได้ด้วย เช่น A คูณ B คูณ C ก็ต้องเอา A กับ B คูณกันเท่านั้นหรือไม่ก็ B กับ C คูณกันเท่านั้นแต่ A จะกระโดดข้ามไปที่ C ไม่ได้นะโอเคไหม และก็การหาเดตเนี่ยระวังคิดเลขผิดนะลูกดีๆก็คือแทงขึ้นต้องจิ้มลบนะ อย่างถ้าเป็นสองคูณสองแทงลงแทงขึ้นได้เลยถ้าเป็นสามคูณสามก็เติมสองหลักใช่ไหมแทงลงเครื่องหมายเดิมแทงขึ้นจิ้มลบนะครับ เออระวังลืมเด้อ แล้วก็เมทริกเนี่ยเวลาคูณนะลูกมันไม่ใช่คูณกันตัวต่อตัวนะลูกมันคูณคือเอานอนคูณตั้งหรือเอาแถวคูณหลักก็แถวหนึ่งของอันซ้ายคูณแถวคูณหลักหนึ่งของอันขวาแถวหนึ่งของอันซ้ายคูณหลักสองของอันขวา แถวหนึ่งอันซ้ายคูณหลักสามอันขวาคูณไปเรื่อยๆแหละคูณจนครบเนาะแล้วเวลาคูณกันก็คือเจอกันแบบทั้งแผงเลยนะลูกแล้วก็มาบวกกันนะคูณเมทริกไปทวนทวนดีๆบางคนเข้าใจว่ามันคือคูณแบบ ตัวต่อตัวเช่น A B C D คูณกับ X Y Z W อย่างเงี้ยก็เอา A คูณ X จริงๆไม่ใช่ลูกสมมุติเป็น A B C D จริงๆเนี่ยมันต้องเป็น A B คูณกับเอ่อ x กับ z มันคือนอนคูณตั้งเอาง่ายๆไปลองเขียนดูแล้วจะเข้าใจเนาะถ้าใครจำไม่ได้ไปทวนนิดนึงเนาะระวังสลับที่กันเด้อ แล้วก็เวกเตอร์เนี่ยการ dot สามารถสลับที่กันได้เด็กหลายคนชอบลืมเออ dot สลับที่กันได้นะ u v กับ v u สลับได้แต่ว่า cross ห้ามสลับที่ คือสลับได้ไหมสลับได้แหละแต่ว่าสลับแล้วมันจะต้องกลับเครื่องหมายนะครับโอเคไหมสลับแล้วต้องกลับเครื่องหมายย้ำนะ สลับแล้วต้องกลับเครื่องหมายโอเคปะแล้วก็ต่อมายี่สิบเก้านะครับระหว่างเส้นตรงเนี่ย กับเส้นโค้งเนี่ยนะ จะมีความชันที่เท่ากันแค่จุดสัมผัสเท่านั้นนะเออหรือว่าขนานกันอย่างเงี้ยถึงจะถึงจะความชันเท่ากันนะลูกนะจุดอื่นมันไม่เท่านะในแคลเนี่ยบางคนเข้าใจว่าแบบ ความชันมันเท่านี้ทุกอันไม่ใช่มันจะเท่ากันแค่จุดที่มันสัมผัสหรือจุดที่มันขนานกันเท่านั้นเช่นแบบ มันมีความชันเท่ากันหรือสัมผัสกันที่ x เป็นสองเนี่ยมันก็จะความชันเท่ากันแค่ตอน x เป็นสองตอน x เป็นเลขอื่นไม่ได้เท่าด้วยนะครับ อ่ะแล้วก็พหุนามกำลังสองเช่นบอกว่าเอ้ยมันมีสามกับห้าเป็นตัวประกอบหรือมี x ลบสามกับ x ลบห้าเป็นตัวประกอบเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้เขียนอะไรเพิ่มเติมเนี่ยควรจะต้องติดสัมประสิทธิ์ข้างหน้าไปด้วยนะบางคนเขียนว่าเอ้ย x ลบสามคูณ x ลบห้าเท่ากับศูนย์ไม่ได้จะต้องติดตัวแปรข้างหน้าเช่นตัว k ตัว a ก็ได้แล้วแต่จะแทนเนาะอาจจะเป็น k คูณ x ลบสามคูณ x ลบห้าเพราะการที่สามกับห้าเป็นตัวประกอบแปลว่าแทนสามไปแทนห้าไปอ่ะโอเคพหุนามได้ศูนย์แต่การที่มันได้ศูนย์มันอาจจะมีเลขอะไรคูณข้างหน้าก็ได้จริงปะ เออนี่ทวนดีๆนะจ๊ะโอเคนะ อ่ะต่อมาสามสิบเอ็ด ต่อมานะลูกเมทริกเนี่ยมันจะมีเมทริกที่หา inverse ไม่ได้จำได้ไหม inverse matrix ทำไงสมมุติเมทริก A เป็น A B C D A inverse จะเป็นหนึ่งส่วน det A คูณกับสลับหัวท้ายที่เหลือแทงลบจาก A B C D เปลี่ยนเป็น D ลบ B ลบ C A จำได้ไหม ซึ่งมันมีนะเมทริกที่หา inverse ไม่ได้เนอะมันคือเมทริกที่มี det เป็นศูนย์นั่นเองเพราะว่าที่ว่าหนึ่งส่วน det A เนี่ยมันคือหนึ่งส่วนศูนย์จริงไหมเออประมาณนี้นะเออแล้วก็ระวังด้วยนะ det A inverse กับ A inverse ไม่เหมือนกันนะ บางคนท่องนิยามมาเรียบร้อยเฮ้ย A inverse เนี่ยคือ หนึ่งส่วน det A คูณกับสลับหัวท้ายที่เหลือแทงลบแต่พอ det A inverse เป็นหนึ่งส่วน det A หลายคนแบบจำสลับกันไปหมดเลยคือถ้า det A inverse มันคือแค่ det เฉยๆไงแต่ถ้าเกิด A inverse ทั้งอันเนี่ยมันคือเมทริกทั้งอันนะครับโอเคไหม แล้วก็ det เป็นศูนย์เนี่ยถ้าเป็นหลักสูตรเดิมเนี่ยเขาเรียกว่าเมทริกเอกฐานซึ่งพี่ก็เพิ่งมารู้นะว่าในหลักสูตรใหม่เนี่ยไม่มีคำนี้แหละแต่ว่ารู้ไว้หน่อยแล้วกันเผื่อไปทำข้อสอบเก่าเนาะ เมทริกที่ det เป็นศูนย์คือเรียกว่าเมทริกเอกฐานนะครับอ่ะไล่ไป แล้วก็สำหรับจำนวนเชิงซ้อนนะเวลาน้องจะได้รากออกมาเนี่ยนะถ้าเกิดอย่างนี้เป็นพหุนามที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนจริงนะย้ำนะเวลาน้องได้รากเป็นจำนวนเชิงซ้อนสังยุคของมันจะเป็นคำตอบด้วย ก็คือ z กับ z bar มาทั้งคู่สมมุติว่าน้องได้แบบ สามบวก i เป็นคำตอบของพหุนามน้องจะรู้ทันทีว่าสามลบ i ก็เป็นคำตอบด้วยเด็กหลายคนลืมนิยามนี้แล้วก็ทำไม่ได้เนี่ยจุดพลาดยอดฮิตอีกอันหนึ่งเลยเนาะ แล้วก็โจทย์ประเภทแบบถ้าแล้วนะเราจะเจอบ่อยมากคือถ้า a มากกว่า b มากกว่า c แล้ว ab มากกว่า bc อะไรเงี้ย คือเราจะให้หลังคำว่าถ้าเนี่ยถูกต้อง นะแล้วหลังคำว่าแล้วเนี่ยเราจะจับผิดมันจะเป็นมุกนี้ตลอดเลยนะ หลังคำว่าถ้าเราจะให้มันถูกบังคับเลยแล้วหลังคำว่าแล้วเราจะจับผิดซึ่งต้องดูว่าจับผิดสำเร็จหรือเปล่าถ้าจับผิดสำเร็จคือข้อนั้นถือว่าเป็นเท็จเลย หรือว่าผิดเลยโอเคไหม มันคือแบบเหมือนถ้าแล้วลูกจริงแล้วเท็จคือเท็จโอเคไหมเออประมาณนี้เนาะ แล้วก็ข้อรองสุดท้ายนะฮะ จุดผิดพลาดยอดฮิตเลยคืออ่านคำถามไม่ละเอียด อ่านดีๆนะว่าโจทย์ถามอะไรบางทีหา x ได้ตอบเลยโจทย์ถาม x บวกสองเนี่ยโอ้โหโคตรเสียดายเลยนะ คืออ่านไปพยายามขีดเส้นใต้ไปด้วยใครอยากไฮไลท์ก็ไฮไลท์อะไรเงี้ยเนาะทำให้มันเด่นๆนะลูกห้ามนะ เออห้ามรีบห้ามรีบเกินไปอ่านดีๆขีดเส้นใต้ไปด้วยโจทย์ให้อะไรมาเนาะ อ่านไปทำไปอ่านไปทำไปนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายเลย การคิดเลขผิดคืออย่าคิดเลขเร็วเกินไปนะเด็กหลายคนรีบอะ คือคูณเร็วแล้วผิดเนี่ย คูณฟรีนะเวลาที่น้องจ่ายไปคือศูนย์เลยอะสู้คูณช้าหน่อยแต่ถูกดีกว่า อย่าประมาทด้วยการคิดเลขเร็วเกินไปนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะเป็น checklist สั้นๆไปลองฟังดูอันนี้เป็น podcast แบบฟังเพลินๆแล้วกันเนาะเปลี่ยนจากให้กำลังใจเป็น เพิ่มความรอบคอบให้น้องๆแล้วกันไม่รู้ว่าช่วยได้หรือเปล่าเนาะช่วยได้แหละนะใกล้สอบนะอาจจะมีจุดผิดนู่นนี่นั่นที่น้องลืมไปเอาเป็นว่าจุดสำคัญสำคัญที่เด็กชอบลืมก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับจบแล้วโชคดีนะครับขอให้สอบติดกันทุกคนนะเป็นกำลังใจให้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยเด้อบ๊ายบาย